วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ ผมว่าน่าจะได้ใช้กันนะ เพื่อนๆหลายคน ผมใช้แล้วนะมารีวิวให้ดู จริงๆก่อนหน้านี้ผมซื้อ มาแล้ว แต่ว่าร้านที่ผมซื้อมันไม่ work เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยึดมันไม่ได้ยึดมาให้อ่ะเดี๋ยวเพื่อนงงอะไรวะ <laughs> มันคือที่พักเท้าที่จะมาใช้กับ Honda Click ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ข้างนอกเมืองนอกเขาที่อินโด อันนี้มันมันส่งมาจากอินโดนะมันชื่อว่า Vario Vario หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้คือเขาใส่มาให้แล้ว ผมเคยสั่งก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใส่มาให้ แล้วพอไม่ใส่มาให้อ่ะมันยัดไม่เข้าจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้จะยัดยังไง อันนี้คือแบบเขาใส่มาให้เรียบร้อยเลย ผมก็เลยแบบเออเอาเจ้านี้ ยัดมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว ใช้เวลาส่งไม่นานนะครับ งานเชื่อมก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณภาพจ๋าไหมก็อาจจะไม่ มันจะมีพวกสนมสนิมให้เห็นบ้าง ซึ่งผมใช้มาแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำยากันสนิมเข้าไปด้วย นะครับ จะได้ไม่เป็นสนิม อืม แล้วก็ในเซตเนี่ย ถ้าสังเกตดูเขาก็มีหลุมมาให้เรียบร้อยเพื่อที่จะยึด เพราะจริงๆตำแหน่งที่ยึดมันจะยึดที่ตรงพักเท้าหน้าถูกไหม มันจะเป็นหลุมลงไปนะครับ เขาจะให้น็อตมาด้วยแต่น็อตไม่สวยนะ ผมก็เลยใช้น็อตของพักเท้าที่เป็นผ้ายางเห็นไหมยึดเข้าไปเลยแล้วผมก็ใช้น็อตเดิมที่เขาให้มาเนี่ยแหละอันนี้เป็นน็อตผ้ายางนะบอกก่อนนะ ก็ร้อยเข้าไปปกติได้เลยนะครับ ทีนี้ Honda Click เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเป็นก็คือไอ้น็อตตำแหน่งเนี้ยด้านหลังเนี่ย สองตัวแน่นมากนะครับ ตัวนั้นของผมขาดไปแล้วนะบอกก่อนนะเนี่ยดึงมาได้เลยเนี่ย เป็นกันทุกคนในตำแหน่งตรงนี้พลาสติกขาดไปเลยอ่ะขันจนขาดบ้าบอมาก ไม่รู้จะขาดอะไรแน่นขนาดนั้นนะอ่ะ ผมก็ยึดน็อตยึดน็อตอย่างเงี้ยไขเข้าไป เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมเราก็พับเก็บสวยๆนี่เป็นไง เดี๋ยวดูทรงตอนนั่งดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมใส่สองข้างนะ ยังไงเดี๋ยวผมต้องไปนี่กันหยอดน้ำยากันคายเอ้ยไม่ใช่น้ำยากันคายน้ำยาหยุดสนิม เพราะว่าเนี่ยผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วมันเริ่มมีสนิมนะเดี๋ยวมาดูตอนนั่งขี่ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะอ่ะนี่ให้ดูปกติเราขี่ใช่ไหมมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหม ก็เมื่อยนะยิ่งถ้าขี่ทางไกลนะผมว่าเมื่อยแน่เลยไม่มีที่ให้พักอ่ะ ยิ่งมีคนซ้อนใช่ไหมไม่รู้จะพักไงแล้วนะได้แค่นี้หรือบางทีเราขนของนึกออกไหมขนของอยู่ตรงเนี้ย มาแบกเงี้ยเหรอไม่มีที่พักอ่ะ นี่กางออกไปเลยนี่ มุมองศาเท้านั่งสบายมากอันนี้บอกเลย กลายเป็นติดเลยนะผมว่าสะดวกมันไม่ได้เกะกะ เวลาพับเข้ามามันก็เหมือนเป็นกาดกันด้านข้างให้อีกหน่อยนึง นะแล้วเวลาเราพักเท้าลงไปมันอาจจะแบบว่าชนนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเท่าไหร่เวลาที่เราพับอยู่เนี่ยช่วงหน้าฝนแล้วก็หลบเข้ามาใช่ไหม จะได้แบบว่าเมื่อยก็กางมันออกไปนี่โหบอกเลยขี่สบายจริง ไม่เมื่อยเท้า นะครับสามร้อยกว่าบาท ร้านที่ผมสั่งมาคือเขายึดตรงนี้มาให้แล้วนะโทษนะชี้ด้วยเท้าเขายึดตรงนี้มาให้แล้วพักเท้าไม่ต้องใส่เอง เพื่อนคนไหนสนใจดูที่ตะกร้า YouTube ได้เลยนะตะกร้า YouTube ผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับตามไปซื้อเอาเลยได้เลย บอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ จำเป็นครับ ควรจะใส่เข้าไปนะ ถือว่า work เลย วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัดคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ